ร้าน STARBUX Store มีจำหน่าย ID เทพ All Star ให้เลือกมากกว่า 100 ID แล้วยังมี ID เทพ ID ลุงอนิเมะ Last Stand มีบริการรับจ้างฟาร์มปลดด่าน EVO ตัวละคร มีบริการ Robux กลุ่ม เติมเข้า ID ทันที แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะครับ บริการ gift เกมพาสราคาถูก และบริการอื่นๆ อีกมากมาย หาร้านปลอดภัยไว้ใจได้ แนะนำร้าน STARBUX Store จัดไปลิงก์อยู่ใต้ description สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับอัปเดต 23 นะครับ กับระบบใหม่รูปแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะจะสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็อัปเดตก็จะมีด่านใหม่นะครับ ตัวละครใหม่ level cap เพิ่มขึ้นเป็น 280 นะ และตัวมีตัวพิเศษนะครับ เรียกว่า วิลการ์ด Accent นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้หน้าตาเป็น dupe นะครับ หน้าตาเป็นไอ้ noob เนี่ยนะมันเป็นตัวละครที่เป็น material นะครับ เป็นตัวละครสำหรับ EVO นะ ก็ถ้าน้องเล่นด่านล่าสุดนะครับ แล้วทำ quest นะครับ น้องก็จะได้ฟรีมา 1 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการซื้อนะครับ จะเป็นการซื้อ ซึ่งตัวละครมันเอาไว้ดูมันเป็นตัว material นะครับ ก็คือน้องเลือกตัวละครที่น้องต้องการนะครับ แล้วก็เลือกเนี่ยครับ มันเป็น material ใช้ได้ เห็นไหม อย่างเช่นถ้าน้องจะใช้ตัวอื่น อย่างเช่นตัวนี้นะครับเรนโกคุนะครับ ผมก็ใช้ได้ เห็นไหม แต่ต้องเป็นตัวระดับ Android เท่านั้นนะ เฮ้ย นี่ก็ใช้ได้เหรอ เอ้ย ใช้ได้หมดเลย ก็คือเป็นตัว material นะครับ ไม่ใช่ตัวละคร เฮ้ย พี่ผมได้ตัวแดงมา ผมปั้นดีไหม stat มันดีไหม คือมันกากครับ มันไม่ใช่ตัวไว้เล่นนะครับ มันไม่ใช่ตัวไว้เล่น แต่ถามว่ามันก็ปั้นได้นะ มันก็ปั้นได้ up level ทำอะไรของมันได้ แต่แนะนำอย่าไปใช้ครับ damage มันเลเวล1 900 คือมันกากกว่าหลาย ๆ ตัวเยอะเลย ไม่ควรจะใช้ปั้นนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ reverse นะครับ ตัวละครของเรานะครับจะถูก reverse นะ ก็คือเป็นระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นอันนี้คือ skin นะครับ skin ตัวละคร อันนี้หมวก <coughs> อันนี้ดาบ อันนี้เสื้อ อันนี้รองเท้านะนี่อย่างนี้ คือวิธีการใช้ง่าย ๆนะครับ น้องกดตรงนี้ก็ได้ ถ้าน้องไปกดหน้านี้แล้วใส่นะครับ น้องจะงงนะครับ เพราะแม่งมีเยอะมาก อะไรเป็นอะไรนี่เป็นดาบรองเท้าเป็นน้องจะดูงงนะครับ แนะนำวิธีการใส่นะครับ ให้น้องเลือกตัวละครมา transfer น้องกด skin ได้เลยนะครับ แล้วเลื่อนมาข้างบนนะครับ มันก็จะมี skin ที่มันใส่ได้อยู่นะครับ เนี่ยที่มันใส่ได้ นี่คือที่มันใส่ได้นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาปุ๊บมันใส่ไม่ได้มันก็จะไม่มีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วเห็นปะใส่ได้เห็นปะมันก็จะมีให้เลือกสมมติเราก็ใส่ต่อมานะครับ ก็เป็นหัว มันก็จะมีให้เลือกนะครับนี่เรามีหัวใส่ปะ ดาบนะครับเรามีมา เราก็ใส่ไปนะครับ ต่อมาเสื้อเราก็ใส่ไปเสื้อ โอเค ต่อมาเรื่องรองเท้านะครับใส่รองเท้าไป แต่ Artifact นะครับ ก็คือ buff ที่มันทำงานนะครับ จะมีแค่ 2 อัน ซึ่งคุณก็กด change นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันที่ต้องการใช้งาน อย่างนี้ครับ มากัส2อันนะครับ มากัส2อัน ถ้าน้องสมมุติว่าน้องใส่ คือแปลว่าทุกอันไม่ต้องเป็น buff ที่น้องต้องการนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นสายเวทนะครับ เราก็จะใช้มากัส2อัน อันนี้ไม่ต้องไปสุ่ม passive ให้มันนะไปสุ่ม stack ให้มันเป็นมากัสก็ได้ ใช้แค่ 2 อันนะครับ เนี่ยแค่ 2 อัน ให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้สมมุติเราใส่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะเป็นอย่างนี้เห็นปะเห็นปะมันไม่ใช่ buff ที่เราต้องการ เราต้องการมากัสเราก็เลือก 2 อันแล้วก็กด fin นี่อย่างนี้ อย่างเช่นถ้าเราจะเป็นเล่นสายดาบใช่ไหมเล่นสายดาบโอเคเราก็ใส่ นะครับ2อันให้เป็นwarrior ใช่ไหมเราก็ดูดาบอันไหนเป็น warrior ดาบเป็น warrior อย่างเช่นดาบ นี่ดาบ warrior เห็นไหมครับเราก็หา ไอ้นี่ที่เป็น warrior เรามีไหม ไม่มีก็เอาส่วนอื่น ส่วนอื่นมีอะไรที่เป็น warrior ไหม น่าจะไม่มีนะ ผมไม่ได้เตรียมไว้ นะครับสมมุติว่าเป็น warrior เห็นไหมเนี่ยถ้าเป็น warrior เราก็เลือกให้เป็น warrior 2 อันนะครับสำหรับสายหมัดเห็นปะ skill ก็จะใช้ไม่ได้ ต่อมาก็จะเป็น เรื่อง skill นะครับนี่เห็นปะที่มันบอกว่าจะ include แค่ 2 อันนะครับ คือจะทำงานแค่ 2 อันนะครับ อันอื่นจะไม่ทำงานนะครับ ส่วน stack gear จะทำงานทั้งหมดนะ วิธีการได้ Ascent Gear คืออะไรเดี๋ยวอธิบายทีเดียว ก็คือเรื่อง ไปไหนแล้ววะนี่ stack นะครับ มันจะเอาติดแค่ 2 อันใช่ไหมครับสมมุติผมใส่เป็นสาย skill แล้วกันดูง่ายนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัว skill นะสมมุติ skill ก็จะเป็น ผมมีอะไรอยู่ที่เป็น skill มากัสนะครับ คือผมจะต้องการให้มากัสทำงาน 2 อันนี่เห็นไหมมากัสทำงาน 2 อัน เขาคำว่ามากัสคือไงครับ ก็คืออันเนี้ยจะไม่ทำงานเห็นไหม ability มันหายไปเห็นไหมครับ ability มันหายไป ถ้าใส่ตอนนี้นี่เหลือ3เหลือ30เห็นไหม ใส่ปุ๊บปุ๊บ2อันเหลือ24มากัสมันทำงานนะแต่ที่เหลือคืออะไรครับ มันจะมีคำว่า stack ข้างบนเห็นไหมครับ stack ข้างบน เรามาดูนะครับว่าตัวละครที่เรามีเห็นไหมค่า cri chance นะครับ มันหายหมดเลยครับ cri chance หายหมด น้องก็ต้องทำ cri chance ใหม่นะครับทำ cri ใหม่ทำ ability ทำ damage ใหม่ แล้วก็ดูครับ มันก็จะมีสกรีนที่ บวกนะครับ อย่างเช่น นี่ cri chance เห็นไหมครับ นี่มี cri chance บวก charge speed ใส่เข้าไปปึ้ม นี่ charge speed เหลือ 21 cri chance ขึ้นมา 28 เห็นป่ะเราก็ต้องเปลี่ยนของใส่ให้มันตรงสาย ตรงสายก็ cri chance ถ้าสาย skill ก็เป็น charge speed ability อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย charge speed damage แนะนำก็ cri damage cri chance นี่ก็ใส่ได้นะครับ นี่ cri chance ขึ้นมาเป็น 35 แล้วนะครับ น้องค่อยๆทำไปนะครับ ตัวละครมันต้องมานั่งบิ้วใหม่หมดนะ บิ้วใหม่หมด skin rune ก็อยู่ข้างล่างนะครับ curse เราก็ไปสุ่ม curse rune นะครับ เราก็เอา rune ใส่ ถ้าเราอยากใส่ rune อะไรเราก็กดนะครับ เราก็กดสวมใส่แล้วก็ใส่ให้มันเข้าไปตามปกติ ระบบมันก็จะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ มาให้เรานั่งหา skin หาอะไร ซึ่ง skin ได้จากไหนได้จากระบบ raid นะครับ ระบบ raid นะ มันมีของเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น easy normal ไม่มีอะไรเลย แต่ลง hard มาแล้วครับ มี skin มาแล้ว ลง impossible มี skin นะครับ ซึ่งลง easy คุณก็จะได้ skin ระดับ legend แล้วก็ระดับ rare ทั่วไปตามปกติอยู่แล้วนะครับ แค่มันไม่ขึ้นโชว์นะครับเนี่ย อันล่างๆอ่ะมันมี drop อยู่แล้วนะเนี่ยมันมี drop อยู่แล้ว ซึ่งเราก็ การที่มาลงอ่ะนะครับ เราก็หาถ้าต้องการสีเหลืองนะครับ ต้องลงระดับ hard ระดับ im ขึ้นไป ถ้าลง nightmare จะมี skin สีแดงนะครับนะ skin 2 ตัวนะครับ เป็น นารูโตะนะครับร่างสัตว์หางแล้วก็โกคูเนี่ยนะครับ จะใส่ได้ทุกตัวส่วน skin 1 อันนะครับ จะเป็นของด่านหลัก เช่นสมมุติถ้าผมไปด่าน แป๊บนึงนะ World 3 World 3เนี่ยครับ อีเลนโกคุนะครับถ้าเราไปด่านอื่นก็จะเป็นนี่ครับคือตัวล่าสุดของกูลนะ ตัวนี้ก็เป็นลูฟี่นะครับอย่างเช่นเราไป World 2ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นซิดเห็นไหมครับ ซึ่งทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะก็จะมี skin cosmic นะครับมีรองเท้ามีเสื้อนะมี ตัวมี แมวมีนู่นมีนี่มีครบเลยนะครับ สีเหลืองมีครบนะอย่างละชิ้นเลยนะครับ มีเสื้อรองเท้านะครับ เสื้อมี 2 ชิ้นรองเท้ามี 1นะครับ นี่คือดาบนี่คือดาบ อันนี้คือรองเท้านะครับ ก็คือรองเท้า 2 เสื้อ 2 ดาบ 2นะครับ นี่มันให้ ของมาครบเลย น้องไม่ต้องกลัวว่าพี่ ผมไม่มีรองเท้า ผมไม่มีหมวก ผมไม่มีทำยังไงใน raid มี drop หมดเลยครับ ใน raid มี drop หมดเลย เนี่ย raid มีทุกด่านครับ มีทุกด่าน เนี่ย มีหมดเลย นี่เราหาใน raid เอานะครับ ส่วน stack นะครับ วิธีการ re stack นะครับ ให้เรามาที่นี่นะให้เรามาที่นี่ เสร็จแล้วเราก็มาที่ gear reroll นะครับ เราก็เอาของที่เราต้องการ reroll นะครับ จิ้มมา 1 อันนะครับ แล้วก็กดเลือกนะและเอาตรงนี้มาย่อยนะมาย่อย ไอ้นี่คือหาจากไหนนะครับ ไอ้นี่คือได้จากการย่อยนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันด้านบนนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ มันจะเป็นของเฉพาะของมันนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปย่อยไอ้ถ้าเราต้องการรีระดับ ไอ้นี่นะครับ นี่ มันก็จะเป็นสีม่วงถ้าเรารีสีแดงนะครับ มันก็จะเป็นสีแดง เห็นไหมถ้าเรารีสี ต่ำกว่านั้นนะครับ ต่ำกว่านั้น เช่นอย่างสีเหลืองนะครับ นี่มันก็ใช้อย่างนี้ <coughs> ถ้าเรารีสี ม่วงนะครับ มันใช้อันเดียวกัน สีม่วงกับสีเหลืองใช้อันเดียวกันนะครับ แต่พอเป็น mythic นะครับ มันจะเป็นอันนี้ ซึ่งมันก็คืออันนี้ครับนี่ มันเป็นของใหม่ครับ ซึ่งมันเขียนว่า Mythic Gear Essence นะครับ นี่คือ Cosmic Gear Essence แล้วก็นี่ Asteroid Gear Essence ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะRare Essence ไม่ใช่ดิอันนี้ Common Gear Essence นะครับ ก็จะรีได้ตั้งแต่ Legend ลงไปนะ เราก็รีเล่นได้ อย่างเช่นนะครับเราก็มานั่งรี stack นะครับ ให้กับของที่เรามีนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมรีนะครับ นี่เป็น damage หู damage 80 ability 80 อันนี้ดีนะเนี่ย ดี แต่แนะนำให้หา cri chance นี่ไง cri chance 12 ตีบอสแรง 17%อันนี้ดีนะ อันนี้ดี ability 200 เห็นปะมันมีเยอะมากเลยนะ ถ้าน้องใส่ ability ทั้งทีมก็โคตรแรงเลยนะ 200%นะครับ ใส่ 5 ชิ้นก็โคตรแรงเลยนะ นี่นี่นี่ ก็คือไม่ต้องซีเรียสว่า ของ 2 ชิ้นหลักอ่ะควรเป็นตรงสายนะครับ2ชิ้นหลักควรเป็นตรงสาย ส่วนของอย่างอื่นน้องใส่อะไรไปก็ได้นะครับ และรีให้มันตรงสายอย่างเช่น cri chance นี่ดูดิ cri chance 17% บอส damage นะอันนี้ดาบไอ้นี่ผิดบอสดาบไม่ได้ ก็ต้องหาให้มันตรงสายอย่างเช่น มีอะไรบ้าง มีนี่ damage ใส่เข้าไปปึ้งโอ้26 โอห์มเห็นไหมถอดออก เดี๋ยว22 เห็นไหมครับ มันบวกเยอะนะ เราก็ใส่ของให้มันถูกนะครับ ใส่ของให้มันถูกก็คือให้มันถูกแบบถูกสายนะ damage นี่ โอ้31แล้วเห็นไหมครับ31แล้ว ก็น้องก็ใส่ของให้ครบนะครับ มันก็จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้น นี่ แต่แนะนำนะครับ อย่าลืมปั้น cri damage cri chance นะครับ เพราะว่า น้องทำมาตัวละครน้องจะ ติด cri แค่ 5%มันจะกากมาก ก็อย่าลืมบิวให้เต็มนะครับ อย่างเช่นถ้าผมโชว์ตัวผมก็นี่นะครับ ผมบิวมาแล้วก็ cri 100%นะครับ นี่ cri 100%แหม ก็ไปทำทีมกันนะครับ ให้มันเรียบร้อยต่อมานะ ก็จะเป็นระบบ drop นะครับ ตอนนี้ทีม drop ไม่มีผลแล้วนะครับ เพราะว่า โจรนะครับ buff โจรไม่บวก drop นะ drop ก็ขึ้นอยู่กับ boost นะครับ drop ถ้าน้องไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแค่ drop 1นะ game pass ตอนนี้มัน drop บวก2นะครับ ก็จะเป็น3นะครับ ที่เติม game pass นะครับ อันนี้ นะ gear drop ก็จะเป็น 4 แล้วผมกด boost นะครับ ก็จะเป็น 5ก็ ตอนนี้ถ้าผมลงนะครับ ผมจะได้สกรีนมากกว่าน้องไม่ใช่ 5 เท่านะครับ แค่ 5 ชิ้นนะ แค่ 5 ชิ้น มันไม่ใช่แบบว่าพี่ ได้ drop บวก 5 นี่คือคูณ 5หรอไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นถ้าน้องลงได้ 10 พี่ลงพี่จะได้ประมาณ5ถึง7ถ้าพี่จะได้ ถ้าน้องลงได้ 5 ใช่ไหมพี่ก็จะลงได้บวกอีก 5 นะครับ ก็จะเป็น 10 ถึง 14 นะครับ แล้วแต่ดวงนะ นี่คือจำนวนนะครับ นี่คือจำนวน โอเค ต่อมาเรื่อง ระบบดูทีมนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ ระบบดูทีมนะครับ ก็ดูได้นะครับว่าตอนนี้นะครับเราก็จะดูได้ว่า damage ตีบอสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูตรงเกียร์ตรงเนี้ยก็จะมีนะครับว่า เราตีเท่าไหร่บอสเท่าไหร่นะครับหรือ DPS ถ้าเราเปลี่ยน artifact นะครับ มันก็จะขึ้นเห็นไหมมันก็จะขึ้น นี่ ถ้าเราใส่ผิดสายมันก็จะขึ้นนะเราก็ดูได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ปุ๊บปุ๊บมันก็ พอเรากด finish ปุ๊บมันก็จะบอกว่า damage average ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ rune อะไร buff อะไรนะครับ มันก็จะขึ้นหมดเลยตรงนี้ก็จะดูได้หมด ผมว่าโอเคนะหน้า stat ตรงนี้ก็โอเค เพราะมันบอกละเอียดดีนะเมื่อก่อนมันไม่บอกนะครับว่า ผมตีบอสเท่าไหร่นะ ผมเป็นสายตีบอสนะครับ damage ผมกากมาก จนแบบน้องแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่ damage น้อยจัง DPS พี่โคตรน้อยเลยแต่ผมเป็นสายตีบอสนะครับนี่ พอตอนนี้เปิดโชว์บอสปุ๊บก็เห็นเลยว่า damage ผมจริงๆอยู่ตรงนี้นะ ต่อมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีกับ quest นะ มี quest ใหม่ด่านใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมแถม quest เปิดกล่องนะครับ ก็กล่องอยู่ตรงนี้นะครับ quest เปิดกล่องก็รับจากตัว ตัวไหนวะจำไม่ได้สักตัวหนึ่งอ่ะมันมี 3 ตัว 1 2 3 ตัวนี้ลง raid นะครับส่วน2ตัวนี้ผมจำไม่ได้ผมรับมา มันไม่ได้ดูชื่อนะครับ ก็น้องรับมาจะเป็น quest กล่องนะ quest กล่องคือจะ quest นี้ นะครับ quest กล่องอันนี้ นี่กล่องนะครับ ให้น้องเริ่มต้นมาใช่ไหมจุดเริ่มต้นนะครับ ให้น้องหันขวามานะแล้วเดินเลาะมาทางนี้นะครับนี่เดินเลาะมามันอยู่ตรงนี้ครับนี่หลังกล่องขยะอยู่นี้เลยครับหันขวาอยู่หลังกล่องขยะ นะโอเค ต่อมาอันที่2นะครับ อันที่2น้องกลับมาจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วเดินตรงมาเห็นน้องเห็นตึกไหมครับ เห็นน้องเห็นตึกไหมแล้วก็เดินทะลุมานะครับ เห็นตึกเขียวไหมครับ อยู่หลังตึกเขียว ตึกเขียวสูงสูงเนี่ย ตึกเขียวสูงสูงครับสูงสูงที่สุดเลยครับ อยู่หลังตึกเขียว นี่หลังตึกเขียว ปั๊มหลังตึกเขียว โอเค ต่อมานะครับ ให้คุณเดินตรงต่อมานะเดินตามถนนเดินตามมาเลยนะครับ เจอบอสเห็นไหมครับเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายตรงบอสพอเดินมาถึงห้องนะครับเลี้ยวขวานะมันอยู่ตรงแยกนี้ครับตรงถังขยะ อยู่ตรงถังขยะอันนี้นี่อันที่3ปึ้มเก็บมันก็จะได้ boost ได้ของใช่ไหมครับได้ boost ได้นู่นได้นี่นะครับเดี๋ยวพอกดรับของปั๊บ นะครับกดคอนปุ๊บเราก็จะได้แคปซูลใหม่3อันนะครับได้แคปซูลใหม่3อันของด่านล่าสุดด้วยนี่แคปซูล3อันก็นี่เป็น quest หากล่องนะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็จะมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หรือทำคลิปเพิ่มเติมนะส่วนแถมอันนี้นะครับอันนี้แถม skin นะครับ skin โกคูนะเดี๋ยวผมใส่ถอดให้ดู ถอดมาก่อนโกคูนะครับเราใส่ตัวอะไรนะครับมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้ตี7วินะครับผมใส่โกคู7วิเท่าเดิม นะครับโกคูเป็น skin ที่ดีมากสีแดงและไม่เปลี่ยนแอนิเมชันยังเป็น7วิเท่าเดิม แค่เปลี่ยนรูปร่างตัวละครนะครับแต่ถ้าน้องได้ skin สัตว์หางนะครับหรือ นี่สัตว์หาง นะถ้าน้องเอามาใส่นะครับถ้าคุณเอามาใส่ แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยสัตว์หางผมเป็น warrior แล้วอ่ะ อ๋อได้ โอเคผมเอามาใส่ผมเอาสัตว์หางมาใส่ดูนะครับ9วินะครับ ผมใส่สัตว์หางป้าบเข้าไป12วิครับ สัตว์หางนะครับ ไอ้นารูโตะเนี่ยควรเล่นกับสายหมัดนะครับเพราะว่ามัน skill นานมาก skill แรงก็จริงนะถอดออก skill แรงก็จริงแต่มันนานครับมันนานไป ไม่เหมาะกับสับสาย skill แนะนำให้เป็นผมเอาไปใส่สายหมัดนะครับเพราะว่ามันไม่ไล่ skill ผมก็เลยช่างมึงอยากจะตีกี่วิก็เรื่องของมึงเพราะเราไม่ได้เอามันมาใช้ skill นะนี่ก็ของแถมนะครับก็เรื่อง skin นะ เพราะว่ามันจะมีแค่ skin นะครับ2 skin นี้ที่เป็นสีแดงนอกนั้นจะเป็นสีเหลือง นะ ก็หวังว่าน้องจะโชคดีกันนะครับอยู่ไหนแล้ววะไหนแล้วนี่2อันนะครับก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับเป็น asteroid นะครับนี่เป็น asteroid ยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกับการเล่นเกมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ
ทูตสวรรค์จะมาเพราะลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนรู้